ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะปฏิบัติงานโครงการคนดีศรีสุพรรณ กิจกรรมครอบครัวคุณธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีปีงบประมาณ 2567ด้วยวิสัยทัศน์ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน พระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 และสานต่อโดยนายวราวุฒิศิลปอาชา ด้วยการรังสรรค์และตระหนักในความสำคัญของการพัฒนาคุณภาพชีวิตพร้อมครอบครัวของนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่เป็นหลักของสังคมไทยเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาคนและสังคม โดยทำหน้าที่หล่อหลอมขัดเกลาความเป็นมนุษย์ให้แก่สมาชิกในครอบครัว ด้วยการอบรมเลี้ยงดูพร้อมทั้งปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมถ่ายทอดวัฒนธรรมของสังคมให้แก่สมาชิกในครอบครัว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีการพัฒนาการตามวัย เติบโตเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ รู้จักหน้าที่ของตนเอง ความรับผิดชอบเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการรื้อฟื้นโครงการคนดีศรีสุพรรณซึ่งพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ได้ริเริ่มไว้เพื่อพัฒนาคนสุพรรณบุรี สนองนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โรงเรียนสถาบันการศึกษาและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีการขับเคลื่อนโครงการคนดีศรีสุพรรณ มีกฎกติกาอยู่ร่วมกันในสังคมทั้งสิ้น 11 ประการดังนี้ 1. รักษาความสะอาดร่างกายบ้านเรือนและชุมชน 2. มีจิตสำนึกร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 3. มีวิถีประชาธิปไตย 4. เป็นผู้ประหยัดออมนิยมไทย 5. ปฏิบัติตามหลักเบญจศีลเบญจธรรมหรือศาสนาอื่นที่ตนนับถือ 6. มีมารยาทแบบไทย 7. มีวินัยจราจร 8. เป็นคนตรงต่อเวลา 9. ปฏิบัติตนในการเข้าแถวเรียงลำดับก่อนหลังในการเข้ารับบริการ 10. ปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของสังคม 11. ไม่พัวพันยาเสพติด โครงการคนดีศรีสุพรรณกิจกรรมครอบครัวคุณธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2567 จึงมีวัตถุประสงค์ให้เยาวชนมีคุณลักษณะเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของคนดีศรีสุพรรณ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครอบครัว ให้เป็นต้นแบบและแบบอย่างที่ดีของจังหวัดสุพรรณบุรี และให้ความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศ ณ วาระนี้ขอนำทุกท่าน เข้าสู่การเสวนา พร้อมด้วยผู้มอบนโยบายคนดีศรีสุพรรณ กราบถวายความเป็นสิริมงคลของท่านเจ้าคุณพระสุพรรณวัฒยพรเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี แขกรับเชิญพิเศษ รองประธานหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรี พ่อตัวอย่างแห่งชาติ ปี 2567 นายชวลิตทวีไทย พร้อมด้วยนายณัฐวัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี